สวัสดีครับ วันนี้ป๊อปก็จะมารีวิวอีกแล้ว โดยที่วันนี้เราจะกลับมาที่ความเกาหลีกัน ก็คือว่าล่าสุดเนี่ย Innisfree ในไทยเนี่ยเขาเพิ่งเอาตลับ cushion ที่เป็นลายลายสีสีมาเข้ามากันที่มีแบบเป็น ยี่สิบสามสิบ ลายเลยอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ มีรุ่น Water Fit เข้ามาที่เป็นสีเข้มด้วย ป๊อปก็เลยลองซื้อมาใช้ดู ตอนที่ตอนซื้อเนี่ยมันเป็นโปรโมชั่นซื้อตลับ refill แล้วก็พัฟ แล้วก็แถมตลับอีกหนึ่งอัน อืม โอเค แล้วเดี๋ยวก็จะมีตัวอื่นๆที่แบบเห็นแล้วน่าสนใจแล้วก็เลยซื้อมาลองใช้ดูให้รีวิวให้ดูกันด้วย ก็จะเป็นพวกนี้เป็น Product Contour ของ Catrice นั่นเอง โอเคนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเราก็จะต้องทากันแดดนะครับ ป๊อปจะใช้ Mizumi ผสมกับ Merrezca แล้วก็บีบ base ตัวนี้ผสมลงไป อืม ก็คือว่า Merrezca มันทายาก ก็เลยเอามาผสมกันแดดให้มันเหลวแล้วก็ทาง่ายขึ้น แล้วเดี๋ยวดูนะ น่าจะใสขึ้นเยอะมาก ผิวดีขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ แล้วเดี๋ยวเรามา แกะกันเลย ชอบสีนี้มาก น่ารัก ก็คือให้รู้ว่ายังไม่ได้ใช้จริงๆ คือ ป๊อปก็มี cushion ของ Innisfree อยู่แล้วนะ แต่ว่าเป็นรุ่น Longwear แล้วรุ่นนั้นอ่ะมันก็ เห็นจากดูจากการดูชาร์ตที่เขาเปรียบเทียบให้นะ เขาบอกรุ่นนั้นอ่ะ ปกปิดมากกว่า Longwear นะ แต่รุ่น Water Fit อ่ะติดทนมากกว่า งงมาก แต่รุ่นนั้นชื่อ Longwear แต่ถ้าจำผิดก็ขอโทษด้วยค่ะ ปึ๊บ แกะออกมาแล้วก็แทบลงไป อ๋อ เอาให้มันดังแกรกนะ มันก็จะปึ๊บประกอบร่างกันอย่างนี้ แล้วก็พับตัวนี้เป็นพับใหม่ พับเดิมจะเป็นพับสี ฟอนต์สีน้ำเงิน แต่ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาล ซึ่งพับเนี่ย จำได้ว่า เก้าสิบ บาท แต่ว่ามันดีไง พับ cushion พวกเนี้ยมันดี ตื่นเต้นอ่ะ คนบ้าเท่านั้นนะที่ตื่นเต้นกับอะไรแบบนี้ โดยที่สีที่ป๊อปเลือกมาจะเป็นเบอร์เข้มสุดก็คือ ดับเบิลยู สามสิบสาม W ก็น่าจะมาจาก Warm โดยที่ในรุ่นอีกรุ่นหนึ่งของ Innisfree เนี่ยป๊อปใช้เบอร์ สามสิบเอ็ด รุ่น Longwear เนาะ แต่ว่าอันเนี้ยรู้สึกว่าเบอร์ สามสิบสาม มันเข้ามากกว่าแล้วมันเหลืองกว่ามัน warm กว่า เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย เนื้อเหลวกว่ารุ่น Longwear รุ่น Longwear จะหนึบๆกว่า โอ้รอยแดงตรงนี้เมื่อกี้ ปิดไปได้ระดับหนึ่ง มีความเป็นธรรมชาติปกปิดแบบน้อยถึงปานกลาง แต่ว่าสีเหมือนจะเข้มกว่าหน้านิดนึงแต่ว่าสวยดี ไม่ต้อง worry มันพรางรูขุมขนได้ดีนะ แล้วมันก็แบบ เหมือนแบบฟิตลงไปกับผิวเลยอะแต่ชอบสีนะ คืออะไรที่มันมี cushion ที่มีสีเข้มอะคือแบบประเสริฐอะไม่รู้สึกว่ามันแบบแห้งไปนะ มันก็แบบมีความแบบฉ่ำๆอยู่บนผิว ตัว Longwear แห้งกว่า อืม เรียบร้อย เออ มีความเป็นงานผิวนะ คล้ายๆ Laneige อยู่นะ แต่รู้สึกว่า Laneige อะแห้งกว่าตัวนี้
ซูมให้ดูใกล้ๆมากขึ้น อืม แล้วเห็นหน้า
เอาละ cushion เสร็จละ เรามาลองของเล่นอย่างอื่นกันต่อดีกว่า Loreal Glam Bronze Cushion de Soleil ก็คือเป็น cushion bronzer ของ L'Oreal ที่ฝากเพื่อนซื้อมาจากอังกฤษประเทศนอก มันเย็นด้วยอ่ะ เฮ้ยสวยอ่ะ โอ้ยโอ้ยอันนี้ดี โอ้ยอันนี้ดี โอ้ยอันนี้ดี โอ้ยโอ้ยชอบอันนี้ โอ้ยดีมาก ลืม conceal ใต้ตาเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะใช้ Makeup Forever Ultra เอช ดี Concealer อันนี้ใช้สี วาย สามสิบเอ็ด แต้มใต้ตาก่อน มันจะสว่างกว่า cushion ที่ใช้นะ เพราะว่าเราอยากได้ความหน้าพุ่ง คอนซีลเลอร์ตัวนี้มันจะเป็น feel แบบ เออ ทาเหมือนไม่ได้ทา กับไม่ได้ว่าทา อะไรเงี้ยโอ้มีแต่งานผิวของเราเลยอ่ะแบบ happy อ่ะ ต่อมาเราจะมาลองใช้ตัวนี้กัน Contouring Palette All Around Contouring Palette โดยใช้สีเข้มสุดนี้ สีดีนะ pigment โอเคอะ แต่ว่าก็ไม่ได้เกลี่ย ง่ายมาก แต่ว่าไม่ได้ยากเท่าไหร่นางมีไฮไลท์ครีมด้วยนะ เป็นช่องแรก แต่เนื้อเนี่ย เวลาใช้ก็น่าจะต้องแบบ warm ก่อนอะแบบถูถูถูให้มันละลาย ไฮไลท์แบบอมชมพูขาวๆ มุกมุก อืม ชอบสี contour มากกว่า ต่อมาเราก็จะ set contour ด้วย contour ฝุ่น Prime and Fine Contouring Palette also สิบ Ashy Radiant แล้วก็สีไฮไลท์ จะเป็นขาวๆ มุกๆ อมชมพูเหมือนกัน เฉยๆ ฝั่งนี้ดี ฝั่งนี้ ต่อมายังคงไม่หยุดกัน เรายังไม่หยุดกัน <laughs> จึงตัวนี้เป็น Catrice Sun Glow Mineral Bronzing Powder ชอบที่มันมีความ mineral อะ แล้วนี่ว่าสีมันน่าจะสวยดี อ่ะเรามาลองกัน ใช้แปรง ฟูๆหน่อย ปัดเป็น bronzer ชื่อ bronze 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 วันนี้ เอาเป็นจีจี้ฮาดิดละกัน ก็โอเค อันนี้ผ่าน อันนี้ผ่าน อันนี้ดี ให้ความบรอนซ์ เนื้อดี สีสวย ส่วนต่อมา มันมาในธีมเดียวกัน คือ High Glow เมื่อกี้เป็น Sun Glow ถูกไหม นี่ว่าสีมันคล้ายๆกับไฮไลท์ใน palette อันนี้เลย แต่ว่ามันดูไม่ไม่เหมาะกับสีผิวเรา มันน่าจะเหมาะกับคนผิวขาวมากกว่า ทำไงดีวะ ตบ cushion ทับลงไป ตบ cushion ทับลงไป โอเค โอเคละ
To the mist, to the ground I'm sinking. Sometimes we don't shine, we just walk away.
ไปเขียนคิ้วแล้ว รู้สึกว่าควรทาแป้งนิดนึง Eglips Blur ยี่สิบสาม
Close my eyes.
เสร็จตอนแปดโมงสี่สิบสี่ แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าสุดท้ายแล้ว at the end of the day มันจะเป็นยังไงบ้าง เห็นว่า โอเคนะ โอเค กลับมาอัปเดตกัน ตอนนี้ห้าโมงสิบแปด เช็คว่า contour ไฮไลท์ยังอยู่นะ ไม่ได้ซับหน้าเลยนะครับ มีเลือนไปบ้างตรงจมูก แต่ว่าโดยรวมแล้วคือยังดูดีอยู่เหมือนเดิมนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราลองใช้ทิชชู่ซับกัน ก็มีความ เนื้อ cushion หลุดออกมา แต่ก็ ไม่ดูแย่เลยนะ เติมได้แบบ สบายบือ ไม่เป็นคราบไม่เป็นอะไร เฮ้ยเธอ มันเป็นคราบนิดนึงแหละ มันเป็นคราบตรงที่ เออใช้ไฮไลท์เนื้อครีมอ่ะ เออ เพราะฉะนั้น ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นอีไฮไลท์เนื้อครีมเนี่ย ไม่ work นะ อืม แต่ว่าที่เป็นที่รูขุมขนหรืออะไร อะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นคราบ ร่องก็ ไม่ตกร่องเป็นรอยน่าเกลียดน่ากลัวอะไร แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตรอบสุดท้ายกันอีกทีนึง กลับมาอัปเดตกันแบบหน้าฉ่ำๆเป็นรอบสุดท้าย ขณะนี้เวลาสามทุ่มสิบหก เช็คหน้ารอบที่แล้วประมาณห้าโมงกว่าๆห้าโมงครึ่งอะไรอย่างงี้ เรามาดูกัน contour ยังอยู่ไฮไลท์ก็ยังเห็นอยู่ รูขุมขนไม่เป็นคราบ มีเลือนบ้างอีกเล็กน้อยตรงจมูก
Step by step, you take my breath,
ก็โอเคนะ แต่ว่าตรงนี้แบบ เห็นละ สรุป ปกปิด น้อยปานกลาง เนื้อก็มีความฉ่ำ ฉ่ำกว่าตัว Longwear ตัว Longwear จะเนื้อจะหนึบกว่า แต่เหมือน Longwear จะปกปิดมากกว่า ส่วนเราคิดว่าตัวนี้เนื้อสวยกว่าติดทนกว่า ใช้ง่ายกว่า เชียร์ตัวนี้ มากกว่าตัวนี้ แต่สีมันไม่เหมือนกันนะ ก็ไปลองดูกัน ส่วนชิ้นอื่นที่ใช้วันนี้ ตัวนี้ Catrice เอาไปสักหกเต็มสิบ เพราะว่าสองสีนี้ก็โอเค แต่ว่าก็ไม่ได้เกลี่ยง่ายเนี่ยอะไรแบบอย่างเงี้ย แต่ว่าสีมันสวย ส่วนไฮไลท์ทำให้เป็นคราบต้องค่อยๆลงดีๆกว่านี้ หรืออาจจะไปใช้ไฮไลท์อันอื่น นะ ส่วน contour นี้ Work ผ่านเอาไป แปดเต็มสิบ ด้วยราคา สองร้อย กว่าบาท ตัวนี้ก็ สองร้อย ต่อมา สอง ตัวนี้ ใน Dream Glow Mineral Powder Bronzer ผ่าน ไฮไลท์ ไม่ผ่าน ไฮไลท์แบบ คือมันก็พุ่งอะแต่ว่าสีมันไม่สวย ไม่เชิงไม่สวยก็ได้ สีมันไม่เหมาะกับผิวเรา เอางี้ก่อนถ้าเกิดเป็นคนขาวๆกว่านี้อาจจะใช้สวยก็ได้ อืม ประมาณนั้น อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันมีโปร หนึ่งเคสสีหนึ่งแถมมีเคสอีกอันหนึ่งอยู่ ก็จะแบบว่า เออ มีความเปลี่ยนได้ เปิดเปลี่ยนเคสได้อะไรอย่างนี้ แต่ทีนี้ด้วยความสงสัยใคร่รู้ ว่า อ่ะ ถ้าเป็นรีวิวของ Laneige มันจะใส่ตลับของ Innisfree ได้หรือไม่ เรามาลองกัน ไม่ได้จ้า ทำไมอ่ะ ทำไมถึงไม่ได้ ทำไมถึงไม่ทำไซส์เดียวกัน เราจะได้แบบว่า เออ สลับไปสลับมา แบลแบลสนุกสนานได้ คนละไซส์เลย ของ The Face Shop ก็เหมือนจะใส่ของ Innisfree ไม่ได้เหมือนกัน นางร้ายอ่ะ นางทำให้ของนางใส่ได้อย่างเดียว แล้วก็วันนี้รีวิวกันเท่านี้ละกันครับ ถ้าเกิดชอบวิดีโอหรือว่าอยากติดตามรีวิวของป๊อปอีก ก็คือว่าป๊อปจะมีวิดีโอสัปดาห์ละหนึ่งวิดีโอ อาจจะเป็นรีวิวหรืออาจจะเป็น tutorial แต่งหน้าอะไรก็แล้วแต่ ก็ติดตามป๊อปได้นะครับ ที่ Popsicle สิบสาม สามารถกด subscribe ได้ด้านข้างนะครับ หรือว่าสามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook แล้วก็ Instagram Popsicle สิบสาม เหมือนกัน ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีครับ บาย
Mouth and cheek, you're exploring me.